เสียงสั่งจิตชีวิตที่มีความหมาย ฟังได้ทั้งยามเช้าและก่อนนอน ฟังต่อเนื่องอย่างน้อย 21 วัน ขอให้คุณนั่ง หรือนอนในท่าที่สบายที่สุด ค่อยๆ หลับตาลง และเริ่มหายใจเข้าออกลึกๆ ช้าๆ ปล่อยให้ลมหายใจนำพาความสงบ ความผ่อนคลายทั้งหมดเข้าสู่ร่างกายและจิตใจของคุณ หายใจเข้าให้ลึก ค่อยๆผ่อนลมหายใจออก ทุกลมหายใจทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลาย สงบมากขึ้น ค่อยๆ ปล่อยวางความเครียด ความกังวลออกไป จินตนาการว่าคุณอยู่ในสวนดอกไม้ ที่เต็มไปด้วยดอกไม้ที่สวยงาม มีกลิ่นหอม และรู้สึกสดชื่น สวนดอกไม้นี้เองทำให้คุณรู้สึกสงบ ร่มเย็น มีลมพัดเบาๆมาแตะที่แก้มของคุณ คุณรู้สึกเย็นสบายและปลอดโปร่งที่สุด สงบที่สุด ทุกสิ่งรอบตัวนั้นเป็นไปอย่างอุดมสมบูรณ์ คุณเริ่มที่จะรู้สึกผ่อนคลาย เย็นสบาย ในทุกๆลมหายใจ และด้วยความผ่อนคลายนี้ ให้คุณพร้อมรับพลังบวกจากจักรวาลดังนี้ ฉันขอบคุณที่ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยความหมายและคุณค่า ชีวิตของฉันมีความสุข ความอุดมสมบูรณ์ในทุกด้านของชีวิต ฉันขอบคุณที่ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยเงินทองและโอกาสในการสร้างความร่ำรวย ฉันเลือกที่จะมีชีวิตที่มีความสุข ร่ำรวย สุขภาพดี และเต็มไปด้วยความรัก ฉันขอบคุณที่ทุกสิ่งในชีวิตส่งเสริมให้ฉันเติบโต เติมเต็มชีวิตของฉัน ทุกๆด้าน ทุกการตัดสินใจที่ฉันทำ ทำให้ชีวิตของฉันมีคุณค่าและเต็มไปด้วยความหมายในชีวิต ฉันขอบคุณที่ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ฉันมีพลังในการสร้างชีวิตที่มีความหมายและประสบความสำเร็จ ฉันขอบคุณที่ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยความหมายและคุณค่า ชีวิตของฉันมีความสุข ความอุดมสมบูรณ์ในทุกด้านของชีวิต ฉันขอบคุณที่ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยเงินทองและโอกาสในการสร้างความร่ำรวย ฉันเลือกที่จะมีชีวิตที่มีความสุข ร่ำรวย สุขภาพดี และเต็มไปด้วยความรัก ฉันขอบคุณที่ทุกสิ่งในชีวิตส่งเสริมให้ฉันเติบโต เติมเต็มชีวิตของฉัน ทุกๆด้าน ทุกการตัดสินใจที่ฉันทำ ทำให้ชีวิตของฉันมีคุณค่าและเต็มไปด้วยความหมายในชีวิต ฉันขอบคุณที่ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ฉันมีพลังในการสร้างชีวิตที่มีความหมายและประสบความสำเร็จ ฉันขอบคุณที่ฉันสามารถสร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุข ความอุดมสมบูรณ์ ทุกความคิดและทุกการกระทำนำพาฉันสร้างชีวิตที่มีความหมาย มีคุณค่า ขอบคุณที่ชีวิตของฉันราบรื่นและเต็มไปด้วยพลังงานบวกที่ส่งเสริมให้ฉันสำเร็จทุกวัน ฉันเปิดรับความอุดมสมบูรณ์และความมั่งคั่งเข้ามาในชีวิตทุกวัน ขอบคุณที่ทุกการลงทุน ทุกการทำงานทำให้ชีวิตของฉันอุดมสมบูรณ์ไปด้วยความร่ำรวย เงินทอง และความมั่งคั่ง ขอบคุณจักรวาลที่มอบโอกาสใหม่ๆ ทำให้ฉันมีชีวิตดีและมีความสุข ฉันรับรู้ได้ถึงความสำคัญของทุกช่วงเวลาในชีวิต ฉันเลือกอยู่กับปัจจุบัน ฉันเลือกใช้ชีวิตอย่างมีความหมายที่สุด ขอบคุณที่ฉันได้รับทุกสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต ฉันเลือกที่จะมีชีวิตที่มีคุณค่า อยู่กับปัจจุบัน ฉันขอบคุณที่ฉันสามารถสร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุข ความอุดมสมบูรณ์ ทุกความคิดและทุกการกระทำนำพาฉันสร้างชีวิตที่มีความหมาย มีคุณค่า ขอบคุณที่ชีวิตของฉันราบรื่นและเต็มไปด้วยพลังงานบวกที่ส่งเสริมให้ฉันสำเร็จทุกวัน ฉันเปิดรับความอุดมสมบูรณ์และความมั่งคั่งเข้ามาในชีวิตทุกวัน ขอบคุณที่ทุกการลงทุน ทุกการทำงานทำให้ชีวิตของฉันอุดมสมบูรณ์ไปด้วยความร่ำรวย เงินทอง และความมั่งคั่ง ขอบคุณจักรวาลที่มอบโอกาสใหม่ๆทำให้ฉันมีชีวิตดีและมีความสุข ฉันรับรู้ได้ถึงความสำคัญของทุกช่วงเวลาในชีวิต ฉันเลือกอยู่กับปัจจุบัน ฉันเลือกใช้ชีวิตอย่างมีความหมายที่สุด ขอบคุณที่ฉันได้รับทุกสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต ฉันเลือกที่จะมีชีวิตที่มีคุณค่า อยู่กับปัจจุบัน ฉันขอบคุณที่ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยความหมายและคุณค่า ชีวิตของฉันมีความสุข ความอุดมสมบูรณ์ในทุกด้านของชีวิต ฉันขอบคุณที่ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยเงินทองและโอกาสในการสร้างความร่ำรวย ฉันเลือกที่จะมีชีวิตที่มีความสุข ร่ำรวย สุขภาพดี และเต็มไปด้วยความรัก ฉันขอบคุณที่ทุกสิ่งในชีวิตส่งเสริมให้ฉันเติบโต เติมเต็มชีวิตของฉัน ทุกๆด้าน ทุกการตัดสินใจที่ฉันทำ ทำให้ชีวิตของฉันมีคุณค่าและเต็มไปด้วยความหมายในชีวิต ฉันขอบคุณที่ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ฉันมีพลังในการสร้างชีวิตที่มีความหมายและประสบความสำเร็จ ฉันขอบคุณที่ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยความหมายและคุณค่า ชีวิตของฉันมีความสุข ความอุดมสมบูรณ์ในทุกด้านของชีวิต ฉันขอบคุณที่ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยเงินทองและโอกาสในการสร้างความร่ำรวย ฉันเลือกที่จะมีชีวิตที่มีความสุข ร่ำรวย สุขภาพดี และเต็มไปด้วยความรัก ฉันขอบคุณที่ทุกสิ่งในชีวิตส่งเสริมให้ฉันเติบโต เติมเต็มชีวิตของฉัน ทุกๆด้าน ทุกการตัดสินใจที่ฉันทำ ทำให้ชีวิตของฉันมีคุณค่าและเต็มไปด้วยความหมายในชีวิต ฉันขอบคุณที่ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ฉันมีพลังในการสร้างชีวิตที่มีความหมายและประสบความสำเร็จ ฉันขอบคุณที่ฉันสามารถสร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุข ความอุดมสมบูรณ์ ทุกความคิดและทุกการกระทำนำพาฉันสร้างชีวิตที่มีความหมาย มีคุณค่า ขอบคุณที่ชีวิตของฉันราบรื่นและเต็มไปด้วยพลังงานบวกที่ส่งเสริมให้ฉันสำเร็จทุกวัน ฉันเปิดรับความอุดมสมบูรณ์และความมั่งคั่งเข้ามาในชีวิตทุกวัน ขอบคุณที่ทุกการลงทุน ทุกการทำงานทำให้ชีวิตของฉันอุดมสมบูรณ์ไปด้วยความร่ำรวย เงินทอง และความมั่งคั่ง ขอบคุณจักรวาลที่มอบโอกาสใหม่ๆ ทำให้ฉันมีชีวิตดีและมีความสุข ฉันรับรู้ได้ถึงความสำคัญของทุกช่วงเวลาในชีวิต ฉันเลือกอยู่กับปัจจุบัน ฉันเลือกใช้ชีวิตอย่างมีความหมายที่สุด ขอบคุณที่ฉันได้รับทุกสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต ฉันเลือกที่จะมีชีวิตที่มีคุณค่า อยู่กับปัจจุบัน ฉันขอบคุณที่ฉันสามารถสร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุข ความอุดมสมบูรณ์ ทุกความคิดและทุกการกระทำนำพาฉันสร้างชีวิตที่มีความหมาย มีคุณค่า ขอบคุณที่ชีวิตของฉันราบรื่นและเต็มไปด้วยพลังงานบวกที่ส่งเสริมให้ฉันสำเร็จทุกวัน ฉันเปิดรับความอุดมสมบูรณ์และความมั่งคั่งเข้ามาในชีวิตทุกวัน ขอบคุณที่ทุกการลงทุน ทุกการทำงานทำให้ชีวิตของฉันอุดมสมบูรณ์ไปด้วยความร่ำรวย เงินทอง และความมั่งคั่ง ขอบคุณจักรวาลที่มอบโอกาสใหม่ๆ ทำให้ฉันมีชีวิตดีและมีความสุข ฉันรับรู้ได้ถึงความสำคัญของทุกช่วงเวลาในชีวิต ฉันเลือกอยู่กับปัจจุบัน ฉันเลือกใช้ชีวิตอย่างมีความหมายที่สุด ขอบคุณที่ฉันได้รับทุกสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต ฉันเลือกที่จะมีชีวิตที่มีคุณค่า อยู่กับปัจจุบัน